พระผู้มีพระภาคตรัสที่เชตวันอีกเช่นกันว่า ภิกขุทั้งหลายผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเช้า ผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเที่ยง ผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเย็น ผู้ใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเช้า โดยที่สุดแม้ชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค หรือผู้ใดเจริญเมตตาจิตในเวลาเที่ยงโดยที่สุดแม้ชั่วการหยด น้ำนมแห่งแม่โค หรือผู้ใดเจริญเมตตาจิตในเวลาเย็น โดยที่สุดแม้ชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค การเจริญเมตตาจิตนี้มีผลมากกว่าทานที่บุคคลให้แล้วสามครั้ง ในวันหนึ่งนั้น ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราจักเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มาก กระทำให้เป็นญาณดุจเครื่องนำไปกระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดี พระองค์ตรัสอีกว่าภิกขุทั้งหลาย หอกมีใบอันคมถ้าบุรุษ พึงมากล่าวว่า เราจักงอเข้าจักพับจักม้วนซึ่งหอกมีใบอันคมนี้ด้วยฝ่ามือ หรือด้วยกำมือดังนี้เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นเป็นผู้สามารถเพื่อจะงอเข้า เพื่อจะพับ เพื่อจะม้วน ซึ่งหอกมีใบอันคมโน้นด้วยฝ่ามือ หรือด้วยกำมือได้หรือหนอเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะว่าการที่จะงอเข้าจะพับจะม้วนซึ่งหอกมีใบอันคม ด้วยฝ่ามือ หรือด้วยกำมือ กระทำไม่ได้ง่าย ก็แหละบุรุษนั้นพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความเหน็ดเหนื่อยลำบากถ่ายเดียว แม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุรูปใดรูปหนึ่งเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มากกระทำให้เป็น ญาณ กระทำให้เป็นที่ตั้งอาศัยให้มั่นคง สั่งสมปารภด้วยดีถ้าอมนุษย์จะพึงกระทำจิตของภิกขุนั้น ให้ฟุ้งซ่านอมนุษย์นั้นพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความเหน็ดเหนื่อยลำบากถ่ายเดียวฉะนั้นเหมือนกัน ดังนั้นพระศาสดาก็ สอนให้เราเนี่ย หมั่นเจริญเมตตาเจโตวิมุตตินะป้องกันได้หลายอย่าง ป้องกันอันตราย อันเกิดจากอมนุษย์ ป้องกัน นะการที่อมนุษย์จะทำให้ จิตของเราฟุ้งซ่านขึ้น พระศาสดาตรัสว่าภิกขุทั้งหลายกลอนทั้งหลายของเรือนยอดทั้งหมดไปรวมกันที่ยอด ประชุมกันที่ยอดมียอดเป็นที่รวม สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดย่อมรวมกันเข้าที่ยอดแม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย อกุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ฉะนั้นเหมือนกันแล อกุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีอวิชชาเป็นมูล ประชุมกันที่อวิชชามีอวิชชาเป็นที่รวมอกุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมรวมกันเข้าที่อวิชชา เพราะเหตุดังนี้นั้นพวกเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่าพวกเราจะเป็นผู้ไม่ประมาท พระองค์ตรัสที่เชตวันว่า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญข้อความข้อนั้นเป็นไฉน ฝุ่นเล็กน้อยที่เราช้อนขึ้นไว้ที่ปลายเล็บนี้กับมหาปฐพีนี้อย่างไหนมากกว่ากัน ภิกขุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปฐพีนั่นแหละมากกว่า ฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคทรงช้อนขึ้นไว้ที่ปลายพระนาคานี้ มีประมาณน้อยย่อมไม่ถึง แม้ซึ่งการนับย่อมไม่ถึงแม้ซึ่งการเทียบเคียงย่อมไม่ถึงแม้ซึ่งส่วนแห่งเสี้ยว เพราะเทียบกับมหาปฐพีเข้าแล้วฝุ่นที่พระผู้มีพระภาคทรงช้อนขึ้นไว้ที่ปลายพระนาคามีประมาณเล็กน้อย ภิกขุทั้งหลาย สัตว์กลับมาเกิดในหมู่มนุษย์มีประมาณน้อยสัตว์ไปเกิดในกำเนิดอื่นจากมนุษย์มีมากกว่าทีเดียว ฉะนั้นเหมือนกัน อันนี้พระองค์ก็เปรียบเทียบภาพรวม ปริมาณสัตว์ทั้งหลายที่มาเกิดในมนุษย์ กับที่ต้องไป เกิดในกำเนิดอื่น กำเนิดอื่นก็มี ตั้งแต่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเทวดาอย่างนี้ แต่พอไปเทียบเทวดาอีกก็จัดว่ามีน้อยอีก รวมแล้วสามคติข้างล่างมากที่สุด ที่เชตวันอีกเช่นกันพระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย สกุลใดสกุลหนึ่งมีสตรีมากมีบุรุษน้อย สกุลเหล่านั้นย่อมถูกพวกโจรปล้นได้ง่ายแม้ฉันใด ภิกขุรูปใดรูปหนึ่งไม่เจริญเมตตาเจโตวิมุตติไม่กระทำให้มากแล้ว ภิกขุรูปนั้นย่อมถูกพวกอมนุษย์กำจัดได้ง่ายฉะนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายสกุลเหล่าใดเหล่าหนึ่งมีสตรีน้อยมีบุรุษมาก สกุลเหล่านั้นย่อมถูกพวกโจรปล้นได้ยาก แม้ฉันใดภิกขุรูปใดรูปหนึ่งเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มากแล้ว ภิกขุรูปนั้นย่อมเป็นผู้อันอมนุษย์กำจัดได้ยากเพราะเหตุดังนี้นั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มากกระทำให้เป็นดุจยานกระทำให้เป็นที่ตั้งอาศัย ให้มั่นคงสั่งสมปารภด้วยดี ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ ในกรณีของสตรีมากบุรุษน้อยเนี่ยพระองค์เปรียบเทียบ เกี่ยวกับเรื่องพระสัทธรรมอีกเช่นกัน นั้นถ้า พระสัทธรรมเนี่ยมี กรณีของภิกขุณี เหตุที่ พระศาสดาปฏิเสธพระอานนท์ ก็บอกเนี่ยถ้า ตระกูลใดมีสตรีมากบุรุษน้อยเนี่ยตระกูลนั้นจะเสื่อมสูญไปได้เร็ว ดังนั้นในธรรมวินัยของพระองค์เนี่ย พระองค์ก็เลยห้าม อานนท์ถึงสามครั้ง แต่เมื่อ พระอานนท์ยกเหตุของการที่สตรีมาบวชเป็นบรรพชิตแล้ว ทำโสดาบันให้แจ้งได้ไหมสกทาคามีได้ไหมจนถึงอรหันต์เนี่ย พระศาสดาก็บอกได้ นั้นก็เลย ขอให้มีสตรีเข้ามาบวช พระองค์ก็เลยตั้งครุธรรมแปดประการขึ้นมา โดยพระองค์ก็อุปมาเหมือน ทำนบน้ำที่มันพังลง แล้วก็ครุธรรมแปดประการเนี่ยเป็นการเหมือนการสร้างทำนบใหม่ขึ้นมา ป้องกันไม่ให้น้ำมันไหลออกหมด ป้องกันไม่ให้พระพระสัทธรรมเนี่ยสูญหาย ดังนั้นพระผู้มีพระภาคทรงมองพระสัทธรรมเป็น เป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่ง ที่เชตวันอีกเช่นกันพระผู้มีพระภาคตรัสว่า สมัยนั้นแลภิกขุใหม่รูปหนึ่งเข้าไปสู่สกุลเกินเวลา ภิกขุทั้งหลายจึงกล่าวกับเธออย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุ อย่าเข้าไปสู่สกุลเกินเวลาเลย เธอถูกพวกภิกขุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่จึงกล่าวอย่างนี้ว่าก็ภิกขุชั้นเถระเหล่านี้ จักสำคัญสกุลทั้งหลายว่าควรเข้าไปหา ส่วนเราไฉนจักเข้าไปไม่ได้ จะเปรียบเทียบให้อีกสำนวนหนึ่งของมหาจุฬา ได้ใช้การแปลอย่างนี้ว่าภิกขุนวกะรูปหนึ่ง เข้าไปสู่ตระกูลเกินเวลา ภิกขุทั้งหลายจึงกล่าวตักเตือนเธอว่าท่านอย่าเข้าไปสู่ตระกูลเกินเวลาเลย เธอถูกภิกขุทั้งหลายว่ากล่าวตักเตือนจึงกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกขุผู้เป็นเถระเหล่านี้จักสำคัญตนว่า ควรเข้าไปสู่ตระกูลทำไมเราจักเข้าไปไม่ได้ ครั้งนั้นภิกขุทั้งหลายจำนวนมากเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกขุนวกะรูปหนึ่งในธรรมวินัยนี้ เข้าไปสู่ ตระกูลเกินเวลา เธอถูกภิกขุทั้งหลายว่ากล่าวตักเตือนจึงกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกขุผู้เป็นเถระเหล่านี้จักสำคัญตนว่าควรเข้าไปสู่ตระกูลทำไมเราจักเข้าไปไม่ได้ ภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว มีสระใหญ่ที่ชายป่าแห่งหนึ่ง ช้างทั้งหลายอาศัยสระนั้นอยู่ ช้างเหล่านั้นลงสู่สระนั้นแล้วใช้งวงถอนเหง้าและรากบัวขึ้น ล้างให้ดีแล้ว เคี้ยวกินเหง้าและรากบัวที่ไม่มีโคลนตมอย่างอร็ดอร่อย การกระทำอย่างนั้นย่อมมีประโยชน์ต่อผิวพรรณและกำลังของช้างเหล่านั้น ช้างเหล่านั้น จึงไม่ถึงความตายหรือทุกข์ปางตายเพราะการกินนั้น ส่วนลูกช้างเล็กๆทำตามช้างใหญ่เหล่านั้นเหมือนกันพวกมันลงสู่สระนั้นแล้ว ใช้งวงถอนเหง้าและรากบัวขึ้น แต่ไม่ล้างให้ดีไม่เคี้ยวให้ละเอียด กลืนทั้งโคลนตม การกระทำอย่างนั้นย่อมไม่มีประโยชน์ต่อผิวพรรณและกำลังของลูกช้างเหล่านั้น ลูกช้างเหล่านั้นจึงถึงความตายหรือทุกข์ปางตายเพราะการกินนั้น ภิกขุผู้เป็นเถระในธรรมวินัยนี้ก็เหมือนกัน เวลาเช้าครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตยังบ้านหรือนิคม กล่าวธรรมะในที่นั้น คฤหัสถ์ทั้งหลายผู้เลื่อมใส ทำอาการของผู้เลื่อมใสแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายไม่กำหนัดไม่หมกมุ่นไม่พัวพัน มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเครื่องสลัดออก บริโภคลาภนั้น การกระทำอย่างนั้นย่อมมีประโยชน์ต่อผิวพรรณและกำลังของภิกขุผู้เป็นเถระเหล่านั้น เธอทั้งหลายจึงไม่ถึงความตายหรือทุกข์ปางตายเพราะการบริโภคนั้น ส่วนภิกขุทั้งหลายผู้ทำตามภิกขุ ผู้เป็นเถระเหล่านั้นเหมือนกัน เวลาเช้าครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังบ้านหรือนิคม กล่าวธรรมะในที่นั้นนั้น คฤหัสถ์ทั้งหลายผู้เลื่อมใสทำอาการของผู้เลื่อมใสแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายกำหนัดหมกมุ่นพัวพัน มีปกติไม่เห็นโทษไม่มีปัญญาเครื่องสลัดออก บริโภคลาภนั้น การกระทำอย่างนั้นย่อมไม่มีประโยชน์ต่อผิวพรรณและกำลังของภิกขุใหม่เหล่านั้น เธอทั้งหลายจึงถึงความตายหรือทุกข์ปางตายเพราะการบริโภคนั้น ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักไม่กำหนัดไม่หมกมุ่นไม่พัวพันมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคลาภนั้น เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหละ ภิกขุ นุ่ง สบงห่มจีวรเหมือนกัน เราก็ไม่รู้หรอกว่า ท่านใหม่หรือเก่า แต่ถ้าเรา อยู่ชำนาญก็อาจจะพอรู้บ้าง แต่ถ้าเขามีมารยาทโคจรเหมือนเหมือนกันเราก็มองไม่ออก พอมองไม่ออก การประพฤติปฏิบัติของผู้ใหม่กับผู้เก่าก็ มีความต่างกัน พระศาสดาก็เลยเปรียบเทียบให้เห็น ถึงภิกขุเก่าที่ก็ เป็นเหมือนช้าง แล้วภิกขุใหม่ก็เป็นเหมือนช้างเด็กๆตัวเล็กๆแล้วเวลากิน รากบัวเนี่ย เวลากินรากบัว ดึงขึ้นมาแล้วก็ไม่ล้างให้ดี ไม่ชำระให้ดีก็กินเอากินเอา ก็เลยได้รับทุกข์ปางตาย หรือเข้าถึงความตาย พระสูตรนี้พระองค์แบ่งเป็นหลายกรณีหลายนัยยะอันนี้ก็เป็นนัยยะหนึ่ง นัยยะนี้เป็นการแสดงธรรม พอเข้าไปก็แสดงธรรมใหญ่เลย นะเห็นภิกขุผู้เถระแสดงธรรม แล้วผู้รับฟังธรรมก็มีอาการแห่งความเลื่อมใส แล้วภิกขุใหม่ก็บอกอืมท่านก็ทำได้เราก็ทำได้เหมือนกันอืมทำไมเราจะทำไม่ได้ ก็เลยทำบ้าง แต่การกระทำในใจนั้นยังไม่ ไม่แยบคายยังไม่มีกำลังที่จะละที่จะวาง พระองค์ก็เลย ตรัสว่าการบริโภคลาภนั้นเนี่ย ก็เลยเป็นอันตรายแก่ตนเอง อันนี้พระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงตรัสเตือนภิกขุใหม่โดยเปรียบเหมือนลูกช้างตัวเล็กๆยังไม่มีประสบการณ์ยังภาวนายังไม่ ได้ที่ยังไม่เต็มที่ อันนี้เราฆราวาสเราก็ต้องรู้จักระมัดระวังด้วย ถ้าเรารู้เราก็ควรจะ ช่วยกันถนอมรักษาไว้หน่อย เพราะนั้นถ้าเอ๊ะมันเกินเวลาละมันผิดเวลาเนี่ยเห็นไหมภิกขุเก่าก็เตือนเอ๊ะเข้าบ้านสายกลับมาสายนั้นเนี่ยเกินเวลานะ พอเตือนปุ๊บ ไม่ได้ ถูกว่ากลับย้อนกลับเห็นไหม เพราะนั้น ภิกขุเก่าเนี่ยก็มักจะช่วยเตือนภิกขุใหม่อยู่ ให้อยู่ในกรอบในร่องในรอย เพราะนั้น เอ่อ เราก็ต้องรู้จักดู ให้เหมาะสมสมควรแก่เวลา ความเหมาะสมสมควรแก่เวลาก็จะช่วย ช่วยกันรักษา ภิกขุนั้นไปด้วย แต่อันเนี้ยก็ ไม่หวังกับญาติโยมหรอกเพราะญาติโยมก็คง ไม่มีสติสัมปชัญญะพอที่จะรู้จักเบรกตัวเอง เรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของภิกขุที่ต้องรู้จักเบรกตัวเอง ใช่ไหม ต้องรู้จักหยุดตัวเองในการที่จะ ทำอะไรให้พอดีอย่างนี้อ่า เพราะว่า ญาติโยมก็ไม่รู้ว่าคนไหนใหม่คนไหนเก่าดูยากนะ นุ่งห่มเหมือนกันอย่างนี้ ก็จะเกิดเป็นผลเสียต่อ ตัวภิกขุนั้น คำพระศาสดาอากาลิโกนะใช้ได้ตลอดกาล นัยยะอื่นลองไปดู พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่เชตวันสมัยนั้นแลภิกขุรูปหนึ่งเข้าไปเที่ยวในสกุลเกินเวลา ภิกขุทั้งหลายกล่าวกับเธออย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุอย่าเข้าเที่ยวในสกุลเกินเวลาเลย ภิกขุนั้นถูกภิกขุว่ากล่าวอยู่ย่อมไม่พอใจ ลำดับนั้นภิกขุมากรูปด้วยกันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นภิกขุเหล่านั้นนั่งเรียบร้อยแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกขุรูปหนึ่งในธรรมวินัยนี้เข้าไปเที่ยวในสกุลเกินเวลาภิกขุทั้งหลายกล่าวกับเธออย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุ อย่าเข้าไปเที่ยวในสกุลเกินเวลาเลยภิกขุนั้นถูกภิกขุ ว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ย่อมไม่พอใจ ภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว แมวได้ยืนคอยจับลูกหนูอยู่ที่กองหยากเยื่อ ในทางระบายคูดโคในบ้าน ระหว่างที่ต่อเรือนสองหลังด้วยคิดว่า ลูกหนูจักไปหาเหยื่อในที่ใดเราจักจับมันกินเสียในที่นั้น ภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นแล ลูกหนูได้ออกไปหาเหยื่อ แมวจับลูกหนูนั้น แล้วรีบกัดกลืนลงไป ลูกหนูนั้น กัดทั้งไส้ใหญ่และไส้น้อยของแมว แมวนั้นย่อมเข้าถึงความตายหรือทุกข์ปางตายซึ่งมีข้อนั้นเป็นเหตุ ภิกขุทั้งหลายภิกขุบางรูปในธรรมวินัยนี้ก็เหมือนกัน เวลาเช้านุ่งผ้าแล้วถือบาตรจีวรเข้าไปสู่บ้านหรือนิคมเพื่อบิณฑบาต มีกายวาจาและจิตอันไม่รักษาแล้ว มีสติไม่เข้าไปตั้งไว้แล้ว มีอินทรีย์อันไม่สำรวมแล้ว นี่เปรียบเทียบ ในเรื่องการเข้าไป บิณฑบาต เธอเห็นมาตุคามนุ่งห่มไม่เรียบร้อยในที่นั้น ราคะก็รบกวนจิตของเธอเพราะเห็นมาตุคามนุ่งห่มไม่เรียบร้อย เธอถูกราคะรบกวนจิตจึงถึงความตายหรือทุกข์ปางตาย การที่เธอบอกคืนสิกขากลับมาเป็นคฤหัสถ์นั้นจัดเป็นความตายในวินัยของอริยะ การที่เธอต้องอาบัติเศร้าหมองอย่างใดอย่างหนึ่งการประพฤติวัตรเพื่อออกจากอาบัติตามที่ต้องนั้น จัดเป็นทุกข์ปางตาย ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักรักษากายวาจาจิตตั้งสติให้มั่นคง สำรวมอินทรีย์เข้าไปบิณฑบาตยังบ้านหรือนิคม เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ นี่ก็เป็นอีกนัยยะหนึ่ง ที่กรุงสาวัตถีพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกขุทั้งหลายเมื่อเช้าตรู่เธอทั้งหลายได้เห็นสุนัขจิ้งจอกแก่ ที่มาอาศัยอยู่หรือ ภิกขุก็ตอบว่าเห็นพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ตรัสว่าสุนัขจิ้งจอกแก่นั้นเป็นโรคเรื้อน มันอยากจะไปทางไหนก็ไปทางนั้น อยากจะยืนที่ไหนๆ ก็ยืนที่นั้นๆอยากจะนั่งที่ไหนๆก็นั่งที่นั้นๆอยากจะนอนที่ไหนๆก็นอนที่นั้นๆลมเย็นๆพัดโชยให้มัน ลมเย็นๆย่อมพัดโชยให้มัน พระองค์เปรียบเทียบกับอะไร เปรียบเทียบกับภิกขุ ข้อที่ภิกขุบางรูปในธรรมวินัยนี้ผู้ปฏิญญาณว่าเป็นศากยบุตร ได้อัตภาพเช่นนี้เป็นการดียิ่งนัก อืม ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้น เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายจักไม่ประมาท เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ ทำไมดีอ่ะ ทำไมถึงดีเนาะ นึกออกไหม ฉบับหลวงเขาก็แปลอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอเมื่อกี้ฉบับของฉบับมหาจุฬา อันนี้ลองไปดูฉบับหลวงภิกขุทั้งหลายพวกเธอได้ฟังเรื่องของสุนัขจิ้งจอกผู้อยู่ในปัจจุสมัยแห่งราตรีแล้วไม่ใช่หรือ ภิกขุทั้งหลายกราบทูลว่าได้ฟังมาแล้วพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายสุนัขจิ้งจอกแก่นี้แลเป็นโรคเรื้อนมันอยากจะไปทางไหนก็ไปทางนั้น อยากจะยืนที่ไหนๆก็ยืนที่นั้น อยากจะนั่งที่ไหนก็นั่งที่นั้นอยากจะนอนที่ไหนก็นอนที่นั้น ลมเย็นๆย่อมรำเพยให้มัน ภิกขุทั้งหลายข้อที่ภิกขุบางรูปในธรรมวินัยนี้ผู้ปฏิญญาณว่าเป็นสักยบุตร ได้เสวยการ ได้เฉพาะซึ่งอัตภาพแม้เห็นปานนี้เป็นการดีนักหนา เพราะเหตุดังนี้นั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราจะเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ สั้นมากเลย ปกติก็จะจะเทียบ สุนัขขี้เลื้อนกับ การที่ อีกอันหนึ่งเนี่ยเหมือน มันไปนอนอยู่ไหนมันก็ไม่เป็นสุขอ่ะ มันก็ต้อง ไปเรื่อยไปเรื่อย แต่นี้ก็คือเหมือน ถ้าฟังแล้วเหมือนมันอิสระเนาะ มันอยากจะนั่งตรงไหนก็นั่งอยากจะทำอะไรก็ทำก็คือเหมือนเหมือนภิกขุบางรูปก็ ถ้าเป็นโรคเรื้อนก็เหมือนกับเราก็กำลังเป็นผู้ฝึกไง เป็นผู้ฝึก เป็นผู้ที่ยังต้องรักษาตัว ยังไม่ยังไม่ดียังไม่ได้สมบูรณ์ แล้วเราก็อิสระอยากจะไปไหนเราก็ไป อย่างที่ฤดูกิโกปมัสสูตรน่ะเรื่องการฉันสามมื้อเห็นนะ พอเวลาปัจฉาภัตก็อุทายีก็ หาโคนไม้นั่ง คูบัลลังก์ไปพระผู้มีพระภาคก็เข้าไปในไพรสนก็หาโคนไม้นั่ง สมาธิภาวนา อย่างนี้ ก็คือมีอิสระจะยืนที่ไหนก็ยืนที่นั่นได้ นั่งที่ไหนก็นั่งได้ จะหลีกไปตรงไหนก็ก็ไปได้ นั่งสมาธิลมเย็นๆก็พัดมาโชยให้ความสบาย บ้างเล็กน้อย เพราะว่ายังละกิเลสไม่ได้ ในกรณีที่ภิกขุบางรูปที่ยังละกิเลสไม่ได้ก็ แน่นอนย่อมมีอกุศลในใจเยอะแยะไปหมด ที่ยังทิ้งไม่ได้ แต่ก็ได้รับสัมผัสที่ ที่น่าพอใจเพียงเล็กน้อย แต่ตัวยังเป็นขี้เลื้อนทั้งตัวแหละ อ่าก็เป็นสิ่งที่ ต้องต้องฝึกปรือกันอีกมาก พระองค์ก็เลยมาเทียบกับความไม่ประมาทอย่าประมาทนะอ่าเนี่ยให้เป็นผู้ไม่ประมาท เพราะนั้น การปฏิบัติการละวางเนี่ยมัน มันควรเป็นสิ่งที่ควบคู่กันไป กับการเวลาที่ผ่านไปผ่านไป มันจะได้ไม่ ไม่เป็นเวลาที่สูญเปล่า ที่พระองค์บอกว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่